เป้าหมายหลักของเราตอนนี้ก็คือจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ทะเลนะครับว้าว คุณลุงเขามาหาอะไรไม่รู้ทุกคนผมได้ยินเสียงเพลงมาจากตรงนู้นเนี่ยตรงเรือสงสัยมีคนไปปาร์ตี้กันกลางทะเลดูรถสวยทุกคนรถสวยขับมาจากกัวเออฮ่าฮ่ามาเซราติสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lit Life นะครับวันนี้ผมกับแม่ก็จะพาทุกคนไปดูอะไรสวยๆงามๆกันนะครับตอนนี้เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับไปไปกัน สิบสามองศาแต่ไม่มีความหนาวเลยครับสงสัยแดดร้อนจัด น้องหมา รถมาแล้วเรายังไม่ถึงเลย มันโนไปแล้วรถไปแล้วทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปรอขึ้นตรงนั้นอ่ะ แล้วรถมาแล้วอ่ะเราต้องรอเที่ยวต่อไปอ่ะขาดเลยทุกคนเดี๋ยวต้องไปนั่งรอ
เตรียมเตรียมไว้ถ้าไปทัน
ถึงแล้วทุกคนเราไม่ทันคันเมื่อกี้นะครับก็ต้องนั่งรออันนี้จะมุ่งตรงไปGlenelgนะครับที่ผมเคยพาไปก็คือทะเลนะครับตอนนี้ก็นั่งรอรถแทมอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ารถแทมคืออะไรยังไงนี่ก็คือบัตรสำหรับนั่งรถนะครับนั่งได้ทั้งรถบัสรถแทมรถรางอะไรนี่ก็คือการ์ดสำหรับนั่งรถนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตีตอนขึ้นก็เป้าหมายหลักของเราตอนนี้ก็คือจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าตอนนี้รอรถอยู่ มาแล้วมาแล้ว คนเต็มเลยต้องกดปุ่มเนี่ยนะต้องกดปุ่มนี้ด้วยก่อนเข้า ตีดบัตรนะนี่ก็ ตีดแล้ว ยาวๆไป ได้นั่งแล้ว ถึงแล้วทุกคนสุดสายคุณลุงเขาก็เปลี่ยนไปขับอีกด้านหนึ่งละ นี่คือสุดเขตรถแทรม โว้ ตอนนี้เราอยู่ที่Glenelgแล้วนะครับทุกคนพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยอีกตั้งนาน ยังมีเวลาเดินเล่นอีกสักพัก น้องหมากับเด็กๆ วันนี้คนเยอะมากเลยครั้งนี้แล้วคนไม่เยอะเท่านี้ อันนี้วันหยุดนะครับคนเยอะมาก โอ้โหเละเทะหมดเลยเฮ้ยมีวอลเลย์บอลชายหาดด้วยเขามีแข่งวอลเลย์บอลทุกคน นี่เขามีบูธมีเต็นท์จัดวอลเลย์บอลชายหาดด้วย นี่เขามาเชียร์กัน คนเรากำลังจะลงชายหาดกันแล้ว เหยียบทราย แม่กำลังถอดรองเท้าอยู่แต่ผมไม่ถอด พี่เกียรถอด
ว้า
ไปการแม่ไปนู่นแล้วแม่ไม่รอกันเลยของสาวมาทุกคนมีสาวมานอนอาบแดดด้วยเมื่อกี้เรานั่งรถมาเกือบยี่สิบนาทีนะครับก็นานอยู่ดูเด็กมาเล่นเกาะกองทรายกันเต็มเลยทรายตรงนี้เริ่มเปียกแล้วทุกคน แม่ไปเหยียบน้ำนู่นละ โอ้นี่สะพานที่ไปตรงนู้นที่ผมเคยเดินไปคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาเหยียบตรงนี้ดิเฮ้ยตรงนี้เดินง่ายกว่า คุณลุงเขามาหาอะไรไม่รู้ทุกคนหาระเบิดหรือเปล่าคุณลุงอะ น่าจะมาหาขวดหาแก้วอะไรนะครับ <laughs> มีเครื่องตรวจจับวัตถุด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้กำลังพบวัตถุต้องสงสัย อยู่ที่ริมชายหาด Glenelg
เย่เปื้อนเต็มมือเลยเล่นอะไรก็ไม่รู้ผมได้ยินเสียงเพลงมาจากตรงนู้นเนี่ยตรงเรือสงสัยมีคนไปปาร์ตี้กันกลางทะเล บนเรือนู่นนะครับโอ้โหเพลงโคตรมันเลยไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่าน่าจะไม่ได้ยินนะครับได้ได้ยินแต่เสียงลมผมได้ยินเสียงตืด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 นะครับว้าว อากาศดีมากลมมันเย็นน่ะ โซนนี้ไม่ค่อยมีคนละ คนเยอะจะอยู่โซนด้านหลังไหนถ่าย เอ็ม วี เป็น เอ็ม วี สมัยก่อนสิที่เป็นแบบคาราโอเกะที่มีนางแบบชุดว่ายน้ำวิ่งอ่ะ เนี่ยเรือตรงนู้นนะเขาเปิดเพลงดังๆหลายๆคนเห็นผมมาเดินทะเลก็คงคาดหวังที่จะไปถ่ายสาวใส่บิกินี่ใช่ไหมขอโทษนะครับที่ทำให้ผิดหวัง <laughs> ผมไม่กล้าไปถ่ายครับผมกลัวเขาต่อยหน้าผมนะครับไว้กากันกว่านี้ก่อนค่อยไปถ่ายนะทุกคนไว้รอมีพวกก่อนตอนนี้ไม่มีพวกตัวคนเดียวนะครับเลยทุกคนผมจะขึ้นไปทางปกติละเพราะว่าทรายเข้ารองเท้าผมหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวก็ปล่อยแม่เดินตรงนู้นไปแม่อยู่ตรงนู้น นู่น เดินอยู่ตรงนู้น <laughs> เราขึ้นกันไปก่อนปล่อยแม่เดินไป ไปเดินต่อ
ทุกคนเห็นแม่ผมไหมแม่ผมเดินอยู่ไกลๆด้วยเห็นปะ นู่นน่ะนู่นน่ะ <laughs> ยังเดินเป็นนางเอก เอ็ม วี อยู่เลยมาแล้วทุกคนทุกคนกำลังจะพยายามขึ้นนะครับ ทำไมมาขึ้นตรงนี้เนี่ย
น้ำมันเยอะแล้วเดินไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อน้ำมันขึ้นมานะครับไม่มีทางเดินแล้ว
มาแล้วนางเอก เอ็ม วี ของเรา
ไปล้างเท้าเปล่า
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับเหมือนแบบเป็นที่พักที่อะไรเป็น เป็นส่วนของสวนละไม่ใช่ชายหาดละ <laughs> ครอบครัวก็พาลูกๆมาเที่ยวเล่นกันตรงนี้จะเป็นโซนบ้านคนละแต่ก็ยังเป็นชายหาดเดินได้เรื่อยๆไปถึงสุดนู้นไกลสุดขอบสายตาเลยดูบ้านแถวนี้ทุกคน สวยไหม
พวกหลังไหม
เดี๋ยวรอแม่ผมเก็บตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาซื้อได้แล้วถ้าวันใดที่แม่ผมไม่เล่นตู้ป๊อกกี้นะครับก็จะมีตังค์มาซื้อนี่นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังตัดไม่ขาดนะครับ
ตอนนี้ก็ได้รับการบำบัดจากผมอยู่นะครับก็เป็นฝ่ายเก็บเงินทุกวันทุกวันนะครับหักเงินนะครับไม่งั้นเอาไปใส่ตู้หมดนะครับตอนนี้ก็เดินชมบ้านสวยๆริมทะเลกันไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาจุดชมพระอาทิตย์ตกกัน นะอุตส่าห์เดินมาที่นี่แล้วเป้าหมายของเราคือดูพระอาทิตย์ตกที่ชายหาดนะครับเราไปหามุมสวยๆกันตอนนี้ก็เดินชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อน
สาวน้อยเล่นทรายด้านล่างนู่นนะแต่งตัว <laughs> มากันเป็นแก๊งเลย <laughs> แก๊งหมาสามตัววิ่งกับเจ้าของ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
คนคนนี้ผมเคยมาคุยกับเขาไปแล้วครั้งที่แล้ว
มีคนเป็นห่วงเอาซอสมะเขือเทศมาให้ด้วย เอามากินกับนี่ไง fish and chips นี่ไง
เมื่อกี้ผมเช็คเวลาพระอาทิตย์ตกนะทุกคนมันอยู่ที่ทุ่มยี่สิบเจ็ดอะตอนนี้กำลังหกโมงครึ่งอยู่เลยอีกตั้งชั่วโมงนึงเนี่ยเดี๋ยวคงไปหาที่นั่งเหมาะๆนะนั่งรอพระอาทิตย์ตกดินนะทุกคน
ดูรถสวยทุกคนรถสวยขับมา จากกัว เออฮ่าฮ่ามาอีกคันแล้วทุกคนมาเซราติ เย้ โพไซดอน
เดี๋ยวอีกหน่อยผมเอาเฟอร์รารี่ผมมาขับตรงนี้บ้างนะทุกคนถ้าอยากให้ผมเอามาขับเร็วๆกด subscribe กดไลค์นะครับผมช่วยกันแชร์คลิปนี้จะได้มีตังค์ไปซื้อเร็วๆตอนนี้จักรยานยังไม่มีเลยเดินอย่างเดียวตอนนี้
เอาอีกละเดินลงไปอีกละอควาแมนทุกคนอควาแมนอควาแมนกำลังจะลงน้ำละ ดูทุกคนแก๊งลูกลิง แก๊งลูกลิงเต็มเลยโอ้ยตายแล้ว มีหลายรุ่นมีหลาย generation ลูกลิง เต็มเลย เอาละทุกคนดูจากแสงอาทิตย์ก็ใกล้แล้วนะผมไปหาที่นั่งแถวนี้ก่อนก็สำหรับใครที่ดูกันมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูกันจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะถ้าอยากให้คนอื่นดูถ้าชอบนะครับก็ยังไงก็รอติดตามคลิปใหม่ๆแล้วกันผมได้ที่นั่งละนี่ใกล้ถังขยะนี่เลยโอ้ยนั่งคนเดียว เหงา ก็อย่าเราลาไปกับภาพพระอาทิตย์ตกสวยๆนะของหาด Glenelg นะครับที่เซาท์ออสเตรเลียนะครับก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณที่ดูกันจนจบบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า